สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV กันนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นกับ Van Helsing Time กันบ้างนะครับเป็นสาย carry เนาะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมแปลกใหม่อีกหนึ่งเกมแล้วนะครับทุกคนเป็นเกมที่ชื่อดังมากอีกเกมหนึ่งแหละ ROV บาเดี๋ยวไปดูเซตกันแล้วว่าจะเอาเซตไหนไปส่วนใหญ่ผมจะเล่นเซตเอ่อ เวทนะครับทุกคนแต่วันนี้ขอเปลี่ยนไปโจมตีบ้างเนาะ เซตโจมตีก็เซตนี้ไม่ห่วงนะครับใครจะเอาไปใช้ได้หรือว่ามีเซต อย่างอื่นแนะนำก็บอกผมด้วยนะครับ ผมพอดีว่าออกของไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่เนาะแต่เล่น เล่นเล่นไม่เก่งกว่าเออแบบ เข้าขั้นเฮ้ยเอาซานิสไปดีกว่าวะ ขอซานิสบ้าง โอ้อยากเล่นซานิสโอเคครับ ผมเอา rune tank ไปเนาะโอเคครับเซตนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอาฟาร์มป่าไปอยู่ว่าแต่จะไม่เอาไป ที่ผมเอาออกมาเนี่ยคือนี่แหละ บางทีผมเอาจัดของไปที่มันต้องใช้ฟาร์มป่าแล้วผมหรือว่าฟาร์มป่าไปก็ออกไม่ได้นะครับก็จบกันเลย โอเค เทวนาใช่ไหมตัวนี้ผมเรียกเมียยอนนะครับ นี่ส่วน ผมพอผมเรียกเมียยอนปุ๊บเพื่อนผมบอกมันไม่ใช่นะครับแต่ผมจะเรียกว่าเมียไอยอนนะครับเพราะว่า skill คล้ายมากอ่ะเออแล้วก็ skill นั้นมันเหมือน Feel the Sun ของ มหาเทพยอนแต่ มันไม่เหมือนตรงที่ว่ามันยิงไม่ได้ทั่ว map นั่นเองนะครับทุกคน ไม่รู้แหละ skill หรือ ulti อ่ะไม่รู้ว่าไม่เคยเล่นตัวนี้ด้วยอ่ะเล่นไม่เป็นนะครับ carry ใช่ไหมแต่ไม่รู้อะ โอเค วันนี้ผมก็พลิกแพลงตัวเองมาเล่น fighter บ้างอะส่วนใหญ่ผมเล่น mage กับ carry นะครับทุกคนเป็น สายที่ผมถนัดเป็นส่วนใหญ่เนาะ โอเคอันนี้คืออ๋ออมตะอันนี้ความเสียหายวงกว้าง เอาอมตะดีกว่าขนาด skill ผมยังต้องอ่านเลยซานิส ไม่รู้ผมจะออกไปก่อนแล้วเนาะไปไปไป ดูซิวันนี้เราจะได้กี่ kill นะครับหรือว่าจะตายเป็น kill แรกมาดูกัน ส่วนใหญ่ผมจะตายเป็นคิวที่สองที่สามถ้าตายเป็นคิวแรกวันนั้นจะเป็นวันที่พิเศษมากนะครับ มหาเทพยอนกำลังตีคลิปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าแม่งไอ้สัตว์ นี่ไงนี่ไงเอาดิเอาดิ เฮ้ยเราเราสู้มันไม่ได้เราสู้มันไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยทุกคนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ โอ้ยังเข้าไปในวงอันนั้นอีกเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วกลับป้อมครับกลับป้อม เกือบแล้วผม แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยขายทิ้งได้ไหม ขายได้แต่ไม่ได้เงินเลยนะ โอเค อันนี้ใช่ไหมที่เราต้องออก ใช่ใช่ใช่ไหมโอเคใช่ครับไป วิ่งวิ่งวิ่ง รู้แล้ว ตอนนี้มีคนคุมทุกเลนนะครับ ส่วนใหญ่จะ ฟาร์มกันอยู่มั้งสองคนนี้แวนด้วย เฮ้ยเจอแวนเจอแวน แวนอยู่ในป่าชัวร์เลย นี่ไงว่าแล้วแวนอยู่ในป่าครับ แวนอยู่ในป่าครับทุกคน นี่ไงโอเคแวนทีมเรามาช่วยแวนทีมเรามาช่วย เฮ้ยเฮ้ย skill หนึ่งปับ โอ้ยมัน stun เราไว้โอเคหนึ่ง kill ครับ last shot นี่ไงนี่ไงเอาดิเอาดิโอ้ยว้าวอีกแล้ว เฮ้ยนี่ไง last shot เพื่อนอีกแล้วจะด่าผมไหมวะเนี่ย เออจะด่าผมไหม นี่ไงนี่ไงมหาเทพยอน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 โอ้ย stun เหรอ stun เหรอนี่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 ไงนี่ไงนี่ไง โอเคครับเราได้ kill นี้กับป้อมกับป้อม เป็นไงล่ะสาม kill รวดครับ สาม kill ที่ last เขา สอง kill แล้วก็อีกหนึ่ง kill เราเก็บเองใช่ไหมไม่รู้อ่ะเออไปไปไป ของเรายังไม่ได้นะครับ แวนตีป้อมละโอเคเดี๋ยวผมไปช่วย มันไปตีได้ไงมีคลิปไหมเนี่ย โอเคคลิปตายไปแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า คอยตีคลิปดีกว่า ตอนแรกผมออก ออกออกแบบเทนไงเออเทนมันออกก่อนมันก็ตีแรงไหม แต่ทีเนี้ยผมมาออกก่อนแบบเทนแล้วแบบตอนนั้นผมยังออกของซานิไม่เป็นนะครับเลยผมไปดูใน YouTube แล้วก็ เซตแนะนำเนาะเลยพูดมันต้องออกไงเลยผม จัดเซตเองไปเลยนะครับทุกคนโอเคครับป้อมหนึ่งแตกแล้วป้อมกลางแตกแล้วป้อมแรก โอเคครับทำหน้าที่ได้ดีมากตอนนี้ ตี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  ไอแวนมาตีไว้ครับเราเข้าไปในบ้านเราเข้าไปไม่ได้เออ ช่วงนี้รู้สึกว่าลิ้นพันครับ อ้าว ตีนะ โอเคผมว่าแต่ป้อมตรงนี้มันแตกไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งไหนวะฝั่งมันนี่วะ เฮ้ยป้อม เลนล่างมันเคลียร์เอ้ยมันได้ป้อมไวจังวะ หรือว่ากูตาฝาดวะไม่รู้ เดี๋ยวนะเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน ทะเลาะกับคลิปผมชอบ โอเคครับเพื่อนเราเก็บแล้วมั้งใช่ไหม โอเคเพื่อนเราเก็บไปหนึ่งคิวแล้ว ของชิ้นต่อไปจะออกเป็น นี่ครับ รองเท้า ป้องกันสถานะเลยเนาะ ตีป้อมตีป้อม เอาดิเอาดิ ออกก่อนดีกว่าออกก่อนดีกว่าเพื่อนเพื่อนออกก่อนออกก่อน โดนยิงนั่นน่ะโดนยิงนั่นน่ะ โอ้ยแวนแวน แวนแวนฟาร์มบ้าฟ้าเหรอฟาร์มบ้าฟ้าละมึงฟาร์มบ้าฟ้าอะไร อุ้ยมันเพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือดอุ้ยแม่งเข้าไปในป้อมว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยอยาอยา แม่งเข้าไปในป้อมว่ะทุกคน โอ้โห ไม่งั้นเราได้หนึ่งคิวที่ไม่ last shot เขานะครับ ผมต้องไปฟาร์มไหมเนี่ย เออ ผมออกของป่ามาน่าจะต้องไปฟาร์มนะครับ แต่ไม่ดีกว่าเนาะซันนี่ไม่ฟาร์มก็แรงนะครับทุกคน ผมบอกเลย ผมเจอมันฆ่ามาหลายรอบไงเลยผมรู้ เออ ทุบทีเดียวนี่หายเลยนะครับ ไปเลนกลางต่อครับ เดี๋ยวคอยออกสับไวเราก็จะตีเร็วขึ้นแล้วเนาะ นี่ไง ใช่ไหม เราไม่ได้ออกสับไว เราออกเน้นคีหรือเปล่า โอเค ตีคลิปฝั่ง เอาค้างค้าง โอเค โอเค เฮ้ย ทำไมมันยิงผมวะ อ๋อ อือหือ นี่ไง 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 โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อนเฮ้ย ผมแตกว่ะ ไม่เป็นไร แตกคิวแรกครับ ไปเลนกลางเนาะ เออ เป็น เป็นไรวะ ช่วงนี้ผมเป็นอะไรวะทุกคน ชอบพูดติดๆขัดๆเนาะ โดยเฉพาะตัวตกแทงเวลาเพื่อนตายหมดแล้วเนาะ ส่วนเกมนี้ โอเค ได้ของ แล้วก็ออกจอเกาะเลยนะ ผมขอออกเป็นจอเกาะเลยเนาะ โอเค ให้พวกยิงไกลมันเคลียร์คลิปไป นี่ไง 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 นี่ไงน้อง ได้หนึ่งคิวครับจังหวะนี้ แตก ป้อมแตกแล้ว เฮ้ย ฟิลเดอร์ซัน เห็นนะ เห็นนะ ฟิลเดอร์ซัน เฮ้ย ทำไมมันเกิดไปอย่างวะ มันตายแล้วมันเกิดไปอย่างวะไอ้นั่นอะ ไอ้เนี่ย ไม่เป็นไร เราซุ่ม เราซุ่ม คอยอันติผมโหลดก่อนเถอะ ขนาดของยังไม่ครบแล้วเนี่ย แรงมากเลยทุกคน โอเค อันติโหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้า นี่ไง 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 โอ้โห มัน last shot ผมว่ะทุกคน อะไรวะ โอ้โห ไม่เป็นไร เรา last shot เขาเยอะ โดนเขา last shot มั่งก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ผมแตก ผมแตก นี่ก่อน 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 เฮ้ย skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่ง โอ้โห ไม่ทัน อะไรวะทุกคน โอ้ เซ็งเป็ดครับ โอเค เพื่อนเราแตกไปแล้วหนึ่ง เจอยอนค่าเนี่ยนะ เฮ้ย ยอนมันยิงนี่เข้าเลยเหรอวะ มันแทงนะเว้ย โอเคครับ ผัวเมียโดนกันครับ ผัวเมียโดนกัน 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 เอาเอาเอา โอ้โห ผัวแตกครับ จังหวะนี้ผัวแตกครับ โอ้โห ร้ายจริงๆนะครับ แหม่ เอายอนแตกเลยนะครับ จังหวะนี้ ไปไป วิ่งวิ่ง เฮ้ย เลนกลางคลิปเยอะว่ะ ไม่เป็นไร เราไปเลนนี้แหละ เดี๋ยวเทวนาถไปเคลียร์ละ โอเค ไปคอยซุ่มตีป้อมเลย เฮ้ยเฮ้ยแวนแวนแวน อ้าวว้าวแวนว้าวแวนว้าวอ่ะทุกคน อะไรวะแวนมึงอะไรของมึง มึงอะไรของมึง เฮ้ยเฮ้ยผมแตก ผมแตก ไม่น่าเข้าบวก ไม่น่าเข้าบวก เฮ้ย เจอคลิปยิง เอ้ย เจอป้อมยิง โอ้โห ทุกคน ไม่น่ากลางเลยเหรอ โอเคดี ดู ดูของเขาดิ แวนไม่ได้ เฮ้ย แวนมันออกเวทว่ะ ถึงว่าแม่งต้องฟาร์มเนาะ โอเค ส่วนใหญ่จะได้ของชิ้นแรกกันแล้วนะครับ เจาะเกาะเราเหลืออีกเก้าร้อยสี่สิบบาท เราจะได้แล้ว โอเคครับ วิ่ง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  ป้อมกลางเหลือป้อมเดียวแล้ว ไปช่วยเพื่อนเราหน่อย ไปช่วยเพื่อนเราหน่อย นี่ไง อุ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ย ว่าสลัดจักหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นิสัยไม่ดีนะครับ การลัดเขา เฮ้ย อ้าวแวนแตกแล้ว ว่าจะมาช่วยข้างหน่อยเพื่อน ที่จริงไม่ต้องช่วยก็ได้ เลือดมันเหลือนิดเดียวเอง โอเค อันตีเรา เราโหลดอีกสองวิ โอเค อันตีโหลดเสร็จแล้ว ค่อยเข้าปะทะครับ โอเค คลิปเราเข้าแล้ว คลิปเราเข้าแล้ว เข้าตามดิ คลิปเข้าแล้ว เข้าตามดิ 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 โอ้โห เราบวกในป้อมครับ เราเสียเปรียบอย่างมากเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กลับป้อมก่อน กลับป้อมก่อน โอเค ไป ผ่านมาสิบนาทีแล้ว ยังไม่ถึงช่วงของออกเยอะเนาะ ป้อมกลางมันแตกแล้ว เฮ้ย ป้อม ป้อมล่างก็แตก ป้อมล่างก็แตก แตกแล้ว ป้อมล่างแตกแล้ว โอเค โอเค โอเคครับ ป้อมพวกมันแตกหมดแล้วครับ จังหวะนี้เรามีโอกาสชนะสูงครับ อุ้ย ไอ้เหี้ยย้อน ไอ้ย้อน มึงหลายครั้ง หลายครั้งแล้วนะ หลายครั้งแล้วนะ หลายครั้งแล้ว เฮ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย อือ อือ ดีนะป้อมมันยิงคลิป อู้ อู้ เรียบร้อยเลยกู ดีนะครับ ไม่ดีหรอกมั้ง เออ เอาไปลดเกาะครับ ว่าจะรอดแล้วไม่รอดอีก เหี้ยเอ้ย โอเค เพื่อนเราก็แตกครับ แตกแล้ว แตกไหม ตุ่ม มันแตกแทน สุดยอด โอเคครับ เราฆ่าสี่ตายสี่ก็ยังถือว่าสกอร์เป็นสกอร์ที่ดีนะครับ เพราะว่าคนที่ฆ่าสูงสุดก็แค่ห้าเองเนาะ พลังโจมตีอยู่ที่หกร้อยเนาะทุกคน โอเค จะว่าแจม ไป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  ไปตีป้อม เป็นสวนรอบกับเขาบ้างแล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรวะ หมุนหมุนกล้วยมั้ง โอ้ ป้อมแตกแล้ว แตกแล้ว โอเคครับชนะครับ สุดยอด เราเก็บ เราฆ่าไปสี่ตายเท่ากันนะครับ สี่สี่ โอเค มาดูกัน เอ็ม วี พี คือใคร ไม่น่าจะใช่ผมมั้ง น่าจะเป็นเทวนัทกับไอ้นั่นอะที่ฆ่าได้ห้า ไม่รู้ว่าใครเนาะ ไม่ได้ดู โอเค โอเคครับมาดูกัน เร็ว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  เร็วดีว่าเร็วดีว่า ตอนนี้ยศผมอยู่ที่ นักสู้ นักสู้อะไรนะ โอเคเทวนัทได้ เอ็ม วี พี นะครับ สิบเอ็ดจุดสอง ส่วนผมได้อันดับสามนะ เก้าจุด เอ้ย เก้าจุดสี่ นั่นแหละถูกแล้ว ของยังออกไม่ครบเลยได้สามชิ้นอยู่เลยเนาะ ไม่เป็นไร แบตจะหมดแล้วเนี่ย ดูดิ โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าผมมาเล่นนี่อีกแหละ โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ